หรือว่าเล่นตามค่าของตัวโน้ตนะคะ อย่างตัวนี้ whole note นะคะ หนึ่งจังหวะอ่าหนึ่งโน้ตมีสี่จังหวะนะคะ ก็คือนับไปสี่จังหวะเนี่ยเราต้องยืดเสียงให้ยาวๆ อย่างโน้ตนี่คือโน้ต A นะคะ เราก็นับ ตา ยืดให้ครบสี่จังหวะ half note มีค่าสองจังหวะ แล้วก็นับเป็นอย่างนี้นะคะ ตา อ่ะส่วนที่เราเห็นเครื่องหมายนะคะ ตัวนี้เรียกว่าหยุดนะคะ โน้ตตัวหยุด นะคะ อันนี้ก็ quarter note หรือโน้ตดำก็จะมีหยุดตัวดำด้วย อันนี้ก็ โน้ตดำก็แค่หยุดหนึ่งจังหวะตา นะคะ ส่วน eighth note นะคะ eighth note ก็คือแบ่งโน้ต หนึ่งจังหวะได้สองโน้ตนะคะ อย่างตัวนี้ อย่างตัวนี้เราจะเห็นนะคะว่าเล่นครึ่งจังหวะแล้วก็หยุดครึ่งจังหวะนะคะ เพราะว่า eighth note ก็คือเป็นการแบ่งโน้ตให้ได้ แปดส่วนนะคะอันนี้เดี๋ยวครูหยกอธิบายอีกครั้งหนึ่งนะคะ อ่ะตัวนี้ก็จะอ่าตัวนี้เวลาตัวนี้นับก็จะเป็นหนึ่ง และ นะคะ ตัวนี้ก็จะนับเป็นสอง และ ส่วน sixteen note นะคะ ก็จะเป็นการแบ่งโน้ตให้ได้ทั้งหมด สิบหก ส่วนก็คือพูดง่ายๆเลย สี่ตัวโน้ตเนี่ย จะต้อง คิดเป็นหนึ่งจังหวะนะคะ ก็จะเป็น หนึ่ง อะ ภาษาอังกฤษนะคะ and นะคะ บวกก็ อะ ก็จะอ่านเป็น one a and a ส่วนตัวนี้นะคะ ก็จะอ่านเร็วหน่อย อันนี้เดี๋ยวจะบอกอีกครั้งหนึ่งนะคะ thirty second นะคะ การแบ่งโน้ตเขาเป็น สามสิบสอง ส่วนนะคะ อ่ะ เราจะมาลองดูวิธีเล่น แต่ละโน้ตดูนะคะ ครูหยกก็จะตั้งค่าจังหวะให้เน้นทุกสี่จังหวะเหมือนเดิมนะคะ ความเร็วเท่าเดิมก็คือ อความเร็วเท่ากับ หกสิบหก นะคะ เราจะมาดูโน้ตตัวกลมนะคะ ซึ่งมีค่าสี่จังหวะ หนึ่ง สอง สาม สี่ อีกครั้งนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ต่อไปนะคะเรามาดูชุดที่สองก็คือโน้ต ตัว half note นะคะ ตัวขาวนะคะมีค่าสองจังหวะนะคะแล้วก็นับ หนึ่งสองสามสี่ ตัวดำนะคะ หนึ่งสองสามสี่ โน้ตเขบ็ตหนึ่งชั้นนะคะ หนึ่งสองสามสี่ โน้ตเขบ็ตสองชั้นนะคะ หนึ่งสองสามสี่ นะคะก็จะเป็นแบบนี้นะคะ